พาแม่เที่ยวทริปกำแพงเพชร สามวัน สองคืน วันนี้ Day สอง แล้วครับ วันนี้เป็นวันที่ ยี่สิบห้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ เราวางแผนที่จะไปเที่ยวกันที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร วัดพระบรมธาตุนครชุม และวัดคูยางครับ ไปท่องเที่ยวพร้อมกับพวกเราครับ ที่แรกที่เราปักหมุดมาคืออุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับ เรามาเที่ยวในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรโดยขับรถยนต์เข้ามาครับ แล้วก็แวะตามจุดต่างๆที่เราอยากแวะ สถานที่แรกที่เราแวะคือ วัดช้างรอบครับ เป็นวัดที่คงความสวยงามไปตามกาลเวลาครับ วัดช้างรอบตั้งอยู่บนเนินเขาลูกรังนอกกำแพงเมืองทางด้านทิศเหนือ ที่เป็นเขตอรัญญิกของเมืองโบราณกำแพงเพชร ในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรครับ โดยชื่อวัดนั้นก็จะเรียกตามลักษณะปูนปั้นที่เป็นรูปช้างครึ่งตัว ซึ่งจะประดับเรียงรายอยู่รอบฐานสี่เหลี่ยมของเจดีย์ทรงลังกาครับ ส่วนผนังวิหารของวัดช้างรอบนั้น แม้ว่าผุพังไปตามกาลเวลา แต่ที่ยังอยู่แบบให้เห็นกันชัดๆก็คือ โครงสร้างของเจดีย์ เสาวิหาร และร่องรอยของสระน้ำขนาดใหญ่ที่ถูกขุดขึ้นมานั่นเองครับ เรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในวัดของอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรที่มีความสำคัญอย่างมาก โดยช้างทรงเครื่องที่อยู่รอบเจดีย์นั้น มีจำนวนกว่า หกสิบแปด เชือก แต่ละเชือกจะคั่นด้วยลายปูนปั้นของรูปใบโพธิ์ มีบันไดทางขึ้นอยู่ทั้งสี่ทิศ เชิงบันไดประดับด้วยสิงห์อย่างสวยงาม ขนาดของเจดีย์นั้นจากฐานถึงลานด้านบน สูงประมาณ เจ็ด เมตร ตรงฐานเจดีย์เป็นวิหารใหญ่ กว้าง สิบเจ็ด เมตร ยาว สามสิบสี่ เมตร และมีสระขนาดใหญ่ กว้าง ยี่สิบสาม เมตร ลึก แปด เมตรครับ อีกทั้งยังมีการขุดพบโบราณวัตถุต่างๆ รวมถึงขุดพบศิลาจารึกที่เล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเหตุการณ์ช่วงระหว่างปีพศหนึ่งพันเก้าร้อยห้า ถึง หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบสาม เลยทำให้เราได้รู้ถึงประวัติความเป็นมาในการสร้างวัด ว่าเป็นขุนนางชื่อว่าพนมสายดำ ที่สร้างวัดแห่งนี้ขึ้น เพื่อถวายแด่พระมหาธรรมราชาลิไทย หลังจากที่พระองค์ท่านเสด็จสวรรคตครับ และใกล้ๆกับวัดช้างรอบยังมีเรือนไทยให้เราได้เข้าไปชมและได้นั่งพักผ่อนด้วยครับ เรามากันต่อที่วัดพระนอนครับ เป็นโบราณสถานภายในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรที่เป็นวัดใหญ่และมีความสำคัญอีกแห่งหนึ่ง ชื่อของวัดตั้งตามพระพุทธรูปปางนอนขนาดใหญ่ที่ประดิษฐานอยู่ภายในวัด แต่ปัจจุบันองค์พระพุทธรูปได้ผุพังไปตามกาลเวลาแต่เอกลักษณ์ของวัดแห่งนี้อีกอย่างหนึ่งก็คือเสาศิลาแลงของวิหาร ซึ่งมีลักษณะเป็นเสาสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ กว้างด้านละหนึ่งเมตร สูงหกเมตร มีน้ำหนักกว่า สิบสี่ ตัน ซึ่งเป็นเสาศิลาแลงแบบชิ้นเดียวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยครับ วัดพระนอนตั้งอยู่นอกเขตกำแพงเมืองหรือเขตอรัญญิก สิ่งก่อสร้างภายในวัดล้วนใช้ศิลาแลงเป็นหลัก โบราณสถานภายในวัดประกอบด้วย อุโบสถเสาแปดเหลี่ยม ซึ่งตั้งอยู่ด้านหน้าสุดของวัด ด้านหลังพระอุโบสถเป็นพระวิหาร ซึ่งแต่เดิมจะมีพระนอนหรือพระปางสายญาติประดิษฐานอยู่ แต่ปัจจุบันจะคงเหลือเพียงแต่ส่วนของพระบาทเท่านั้น ถัดมาจะเป็นเจดีย์ประธานทรงระฆังองค์ใหญ่ ฐานแปดเหลี่ยม และมีสระน้ำอยู่ภายในบริเวณวัด นอกจากนี้วัดแห่งนี้ยังปรากฏอยู่ในพระราชนิพนธ์เสด็จประพาสต้นของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า เมื่อพ.ศ. สองพันสี่ร้อยสี่สิบเก้า อีกด้วยครับ อีกวัดหนึ่งที่เราแวะเข้ามาชมความงดงามก็คือวัดพระศรีอิริยาบถครับ โดยวัดนี้จะมีเอกลักษณ์อยู่ที่มณฑปพระศรีอิริยาบถ ซึ่งมีรูปแบบเหมือนกันกับวัดเชตุพนและวัดพระพายหลวงของสุโขทัยเลยครับ ในตอนแรกวัดแห่งนี้จะเรียกกันว่าวัดพระยืน เพราะเห็นพระยืนเพียงแค่องค์เดียวเท่านั้น แต่ต่อมาก็เรียกเป็นพระศรีอิริยาบถ เพราะว่า มีทั้งสี่ด้านคือ ยืน เดิน นั่ง นอนนั่นเองครับพูดถึงความสวยของวัดนั้นก็คือจะมีกำแพงศิลาแลงปักตั้งล้อมกันด้วยกันถึงสี่ด้าน มีทางเข้าปูด้วยศิลาแลง และมีศาลาโถงปลูกค่อมทางเดิน ที่ฐานชุกชีจะมีรอยตั้งพระพุทธรูปนั่ง ส่วนบริเวณมณฑปของพระอิริยาบถนั้นจะมีกำแพงแก้วเตี้ยๆ เหลือแต่ฐาน ซึ่งทั้งหมดนี้ก็เสียหายและชำรุดไปอย่างมากแล้ว แต่ก็สามารถเห็นร่องรอยได้ว่าเป็นพระพุทธรูปครับ ถือได้ว่าเป็นหลักฐานพระพุทธศิลป์ในแบบสุโขทัย สกุลช่างกำแพงเพชรที่หาดูได้ยากมากจริงๆ โดยสังเกตได้จากพระพักตร์ที่มีลักษณะพระนราชกว้างและพระหนุเสี้ยมนั่นเองครับ วันนี้เราใช้เวลาอยู่ที่อุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชรมาครึ่งวันแล้วครับ ได้เข้าไปเยี่ยมชมวัดสวยๆมากมาย และที่นี่จะเป็นวัดสุดท้ายที่เราจะเข้าเยี่ยมชมในวันนี้ครับ นั่นคือวัดพระแก้ว สำหรับวัดพระแก้วตั้งอยู่กลางเมืองกำแพงเพชร ภายในอุทยานประวัติศาสตร์กำแพงเพชร เป็นวัดที่สำคัญอยู่ติดกับบริเวณวัง เช่นเดียวกับวัดพระศรีสรรเพชญที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาครับ หรือวัดมหาธาตุกลางเมืองสุโขทัย กำแพงวัดเป็นศิลาแลงกลมทั้งท่อนสูงประมาณเมตรเศษ แผนผังของวัดเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้า ขนานไปกับกำแพงเพชร กำแพงวัดขาดเป็นตอนๆครับ สิ่งก่อสร้างภายในใช้ศิลาแลงเป็นส่วนใหญ่ ตรงกลางของวัดมีพระเจดีย์กลมแบบลังกาองค์ใหญ่เป็นประธาน ฐานสี่เหลี่ยม ที่ฐานทำเป็นซุ้มคูหาโดยรอบ มีสิงห์ยืนอยู่ในคูหาแต่ชำรุดหมด วัดพระแก้วนี้หลังจากขุดแต่งแล้วปรากฏว่าพบฐานเจดีย์แบบต่างๆ รวม สามสิบห้า ฐาน วิหารใหญ่และเล็ก แปด วิหาร ฐานโบสถ์สามแห่ง ซึ่งแสดงว่าเป็นวัดใหญ่และสำคัญมากมาก่อนครับ เดี๋ยวเราจะพาชมโดยรอบไปพร้อมๆกันเลยนะครับ มื้อเที่ยงนี้เรามากินบะหมี่ชากังราวกันครับ ที่เซี๊ยงบะหมี่ครับ ร้านนี้เปิดมา แปดสิบ กว่าปีครับ เป็นร้านที่ว่ากันว่าเป็นตำนานบะหมี่ชากังราวร้านแรกของจังหวัดกำแพงเพชรเลยครับ โดยเฉพาะเส้นหมี่จะเป็นเส้นที่ทำเองครับ สำหรับเมนูแนะนำประจำร้านก็คือบะหมี่แห้งต้มยำครับ ทานมื้อเที่ยงอิ่มแล้วเราจะไปไหว้พระกันที่วัดคูยางครับ ซึ่งไม่ไกลกันมากจากร้านเซี๊ยงบะหมี่ แต่พอดีวันที่เรามาทางวัดเขาปิดเพื่อบูรณะครับ เลยไม่ได้เข้าไปไหว้พระ แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวเราเดินชมรอบๆบริเวณเอา สำหรับวัดคูยางครับ เป็นวัดที่เก่าแก่ของจังหวัดกำแพงเพชรนะครับ แล้วก็เป็นวัดหลวงชั้นตรีด้วยครับ สิ่งที่โดดเด่นของวัดนี้ก็คือ จะมีหอไตรตั้งอยู่กลางน้ำครับ และยกใต้ถุนสูง ถือว่าเป็นภูมิปัญญาของชาวพื้นเมืองครับ ในการรักษาพระไตรปิฎกไว้ สำหรับการขึ้นไปหอไตรครับ ต้องยกแผ่นพื้นขึ้นมาวางทาบกับแผ่นพื้นที่อยู่กลางน้ำครับ แล้วก็เดินข้ามไป เมื่อกลับออกมาแล้วก็ยกแผ่นพื้นออกครับ และก็เป็นสถานที่สุดท้ายของวันนี้แล้วนะครับ ที่เราจะมาเที่ยวกัน ซึ่งถ้าใครมากำแพงเพชรแล้ว ไม่มาที่นี่ไม่ได้ครับ พระบรมธาตุนครชุมครับ พระบรมธาตุนครชุมนั้นเป็นมหาเจดีย์ทรงสูงใหญ่ ตกแต่งงดงามไปด้วยสถาปัตยกรรม และมีสีทองอร่ามทั้งองค์ ภายในบรรจุพระบรมสารีริกธาตุจำนวน เก้า องค์ และพระบรมธาตุเจดีย์นี้ก็อยู่คู่เมืองกำแพงเพชรมาตั้งแต่สมัยเป็นเมืองนครชุม จนถึงในปัจจุบันรวมแล้วยาวนานกว่า หกร้อย ปีเลยทีเดียวครับ หลังจากไหว้พระบรมธาตุเสร็จแล้ว เราก็ไปกราบไหว้พระบรมราชานุสาวรีย์ของพญาลิไทยกันต่อครับ ซึ่งอยู่ทางด้านหลังขององค์พระธาตุ
ดูเมฆตอนนี้สิสวยมากเลยอะ
ทริปกำแพงเพชร Day สอง ก็จบโปรแกรมลงแค่นี้ครับ พรุ่งนี้ต้องกลับลำปางแล้วครับ ขอบคุณที่ติดตามชมครับ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ